เล็กทรอนิกส์ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางธุรกิจไว้ได้ไว้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพของธุรกิจค่ะ ดังนั้นเสื้อผ้าก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตและยิ่งเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นแล้ว ยิ่งจะเป็นที่ต้องการของกลุ่มประชากรของวัยรุ่นที่ชอบใช้ความสะดวกสบาย เพียงแค่คลิกเข้ามาในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพียงเท่านั้นก็จะสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ค่ะ เลือกความบันเทิงต่างๆก็ได้ค่ะ เป็นการเปิดโอกาสเพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าของตัวเลือกของผู้บริโภคค่ะ ทางคณะทางคณะผู้จัดทำจึงได้ทำระบบร้านค้าออนไลน์ขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โดยจะทำเป็นเว็บไซต์ขายเสื้อผ้าแฟชั่น
เดี๋ยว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 
มาอ่านให้ฟังทำไมเนี่ย
อ่านได้อยู่
อ่านได้ใช่ไหมคะ
เอาผมผมอ่านออกอยู่
ค่ะ <laughs> ต่อค่ะอาจารย์
<laughs> ต่อค่ะนี่คืออะไรอ่านต่อ
ไม่ค่ะ